เมื่อเช้านี้ ไปดูร้านหนังสือ ซื้อมาเล่มหนึ่งอะ108 samunpraithai ใช้เป็นหายป่วย ดู นั่งอ่านแล้วก็ดู ในเนื้อหา มันก็ถูกใจ รู้แล้ว ได้เรื่องที่จะ เอาไปทำ YouTube ได้ เขา สมุนไพร108อะไรอะไรก็108ก็ลง samunpraithai 108 นั้นก็ไม่มีเฉาก๊วยไม่มีเก๊กฮวยมีแต่เนี่ยกระชาย กระชายนี่โอ้ยเขาเทียบเท่ากับโสมเลยเชียวนะ นี่ดูหน้าสารบัญ ก็นั่งอ่านไปเรื่อยๆก็มีเรื่องที่จะ ไปทำ YouTube ได้ดีทีเดียวแหละ เพราะว่า บาง สมุนไพร บางรายการเราก็ไม่ค่อยจะทราบสรรพคุณ ได้เพิ่มเนื้อหาขึ้น คือทั้งที่บางครั้ง มีความรู้อะแต่ เวลาฉุกเฉินมันก็ลืม เหมือนฟื้นความจำ แต่ยังมีสมุนไพรที่บอกว่า แก้โรคความจำเสื่อมอันนี้ น่าจะ ต้องสนใจเป็นพิเศษเมื่อกี้นี้อ่านไปหน่อยแล้ว สมุนไพรอะไรแก้ความจำเสื่อม กระเทียม นี่ก็เป็นยาอายุวัฒนะ ก็ได้น่าจะได้ทำจนครบ108สมุนไพรว่า ชอบทั้งสิ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ มี พื้นความรู้มาบ้างแต่ มันรู้นานแล้วมันก็ลืมก็เหมือนจะฟื้นความจำ มันจะ ป้องกันไม่ให้สมองเสื่อม นี่ อย่างเช่น นี่ตำลึงอย่างเงี้ย ตำลึงก็มี บอกว่า อะไรเอ่ย ต้นพาดรั้ว กินได้อย่างเงี้ยพวกสมุนไพรก็คือต้นตำลึงอย่างเงี้ย หรือกระทั่งกะเพรา นี่แก้ปวดเสียดในท้อง ใบพลู คุ้นเคยมากสมัยเด็กๆบรรพบุรุษก็ กิน หมากกินพลู มันคุ้นเคยกันทั้งคุ้นเคยทั้งสิ้นสมุนไพรเหล่านี้ แต่ เพราะว่า ความลืมเนี่ย เล่มนี้ เรียกว่าช่วยได้ทำให้ ฟื้นความจำ แล้ว หนังสือนี่ใครแต่งอ่ะ พิมลพันธ์นี่ บอกชื่อผู้แต่งด้วยพิมลพันธ์อนันต์กิจไพศาล ก็ถือว่าโชคดีวันนี้ไปหาหนังสือที่ถูกกับจริตตนเอง